เรื่องของยายแก้วที่ดินและเพิ่นว่าเพิ่นอยากขาย ข้อยไปหาอันเพิ่นมาหาข้อยอยู่เฮือนแล้ว ข้อยไปถ่ายคลิปเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอยากขายข้อยก็เลยแชทบอกเจ้า สิว่าแนวใดหรือว่าเจ้าสิมาถามเองก็แล้วแต่ เฮ็ดหยังเด้ เอาตาข้อยมีเวียกสิเว้านำเจ้า เว้าเรื่องของยายแก้วที่ดินและเพิ่นว่าเพิ่นอยากขาย ข้อยไปหาอันเพิ่นมาหาข้อยอยู่เฮือนแล้ว ข้อยไปถ่ายคลิปเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอยากขายข้อยก็เลยแชทบอกเจ้า สิว่าแนวใดหรือว่าเจ้าสิมาถามเองก็แล้วแต่
อยู่เนาะ
เป็น
เออไปอยู่แหละเนาะ
เป็นอะไรนะ ผู้ใดอยากขายดินบาทนี่
อ่ามีตู้แก้วบ่เหยียดชื่อเราอยู่บ่
อ้าว อยู่อยู่เป็นไงคืออยากขายนะ
ครับจังวะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดทางบอต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดี
ฮะเป็นชื่อ
กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะว่าอยู่ทางของเราของไทยเราทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย
อืม
กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าเนาะ อ่าเปลี่ยนแผนพี่น้องเนาะมื้อนี้ที่แรกก็ว่าสิไปหาทาง เอื้อยนุ่นบ่เอื้อยนุ่นห้างลูกซองเนาะอยู่ทาง
เอ้ยเอ้ยนุ่น
ปากซองพี่น้องเนาะ อ่าก็ว่าจะไปถามเล่าให้แน่ใจในเรื่อง ที่เรื่องทางคือกันอันนั้นก็ได้เนาะอ่าแล้วก็ อ่าบ่าวแสน เขาบอกจอกบ่จิตไปมันบ่ได้ไปนำพี่น้องเนาะบ่ตามีเวียกแน่มื้อนะเลยบ่ได้ไปนำคิดว่าสิไปถามเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังใดตกลงแบบใดแบบใดเนาะอ่าพออันนี้นะพอผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาแล้วบัดจังได้คือสมอยสมีเลยสินะคืออ่าคือบ่เห็นไปถามไปไทยเบิ่งนะ
คือเว้นไปถามเบิ่งดิ
อ่า เพราะว่าคือทาง บ่ต้าเองเนาะก็ ทางอ้ายเพิ่นก็เว้าอยู่ถ้าว่าคือมีคนสมทบนะเพิ่นก็สิออกซอยอยู่พี่น้องเนาะอ่าพอเราได้ดินว่าซั่นแต่ว่าคือนั่นนี่แหละ เว้าเรื่องดินมาแล้วก็มืองมขมับอยู่ได้พี่น้อง
เนาะโอ้ยเป็นตู้แก้วแล้วนี่นะ
มีตู้แก้ว
เห็นอะไรเนาะคืออยากขายบาดนี้เป็นหยัง
ว่าจะขายดินพี่น้องเนาะเอื้อยนางแชทมาว่าสิเข้ามาเบิ่งเองบ่บ่ต้าหรือว่าจังใดว่าซั่น
อืม
บ่ต้าก็เข้าไปก็ ก็เว้าหยังหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็มีแต่ บุแหละบอกทางผู้รักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นซื้อให้แล้วก็ทาง อ่า อันนี้แหละเนาะว่าเพิ่นเอาใดจะว่าเออเพิ่นบอกว่าเออจังซั่นจังซี่เฮาก็ตามนั่นแหละเพราะว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าเอาหลักๆเลยก็คือบ่ให้ขายแหละพี่น้อง บ่ให้ขาย เพราะเพิ่นซื้อให้เนาะมีที่ชนที่เช่าที่พักอาศัยแต่กี้ ให้ห้องท้องแตกอยากได้ดินอยากได้ดอนอยากมีบ่อนส้นบ่อนเช่าหั่นนะ พอเพิ่นซื้อให้แล้วสิว่าว่าอยากขายโน่นนี่นั่น บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า
นี่เดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะ
แม่นไปถามเบิ่ง แต่ว่าอันอันนี้คือความคิดบ่ต้าได้อ่าแม่นบ่อยากให้ขายเด็ดขาดล่ะ
แต่บางเทื่อบางที มันขายบ่ได้แหล้ว
บ่อยากให้ขาย
แต่ว่าก็รุ่นเบิ่งแหล้วบางเทื่อบางทีเนาะมีแนวจำเป็นอีหลี
อ่านี่แหละแล้วก็ทางสมมุติว่าเออเนาะไปถามแล้วแล้วมีแนวจำเป็นบ่หรือว่าแบบใด หรือว่า ผู้เพิ่นซื้อให้เนาะอ่าผู้เพิ่นซื้อให้ ว่าเออแล้วแต่ลาวนี่ท่านจังซี่ก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าร้อยทั้งร้อยแหละบ่ต้าว่าเพิ่นก็บ่ให้ขายแน่นอนล่ะ
เพิ่นซื้อให้อยู่เนาะ
แต่ว่า อ่าแต่ว่าอันนี้เว้าไปก่อนได้เพราะว่าบ่ต้าก็บ่ทันเข้าไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปถามมันก่อน ว่าเอ้ยนางเราก็ว่าแล้วเข้าไปถ่ายถ่ายหยังถามถ่ายเบิ่งอยู่นะแล้วก็ว่ามีแนวจำเป็น เราก็เลยอยากขายว่าซั่น
อืม จำเป็นก็ถามเบิ่งแหล้ว
บ่ต้าว่าจำเป็นหยังอีกเนาะลูกผัวหยังก็คือว่านี่แหละแล้วก็เฒ่าแหละ ยังสิมีแบบ หยังอยู่บ่นะยังสิมีหนี้มีสินไปหยังอีก อ่าเอาพี่น้องเรื่องราวของเราจำเป็นจังใดก็เดี๋ยว
รุ่นเบิ่ง
ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่ก็แจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก่อนว่าซั่นที่แรกก็ ว่าสิไปทางนั้นล่ะ อ่าทางไอ้สวนก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะพี่น้อง
ยังบ่ได้ไปย้อนหลังให้เราซ้ำเนาะ
อ่ายังบ่ได้ไปพี่น้องมือไปก่อนหรือว่าถ้ามันบ่ขับมาได้พูดนี่แล้วก็ ทางสาวจ้อยเนาะทางสาวจ้อยก็เห็นทางเอื้อยบุญไปอยู่อ่าโอเคละตะกี้คิดอยู่ว่า มีไฟไปบ่พอได้อันเบิ่งอะนะพอพอพอได้ฮู้ว่าเออเราเราเมื่อหรือบ่หรือว่าจังใดหรืออาการเราเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรากับ บ่มีพี่บ่มีน้องเลยสาวจ้อยแล้วก็ได้
บ่มีไผคือเราเว้าแหละ
อ้ายเราน่ะมีอยู่แต่ว่าอยู่ไกลบ่อ้ายบ่คือน้อง
ไหน
อ้ายสาวจ้อยนะ
อ้ายบ่แม่นน้องบ่
เอ้าผู้ น้องบ่ผู้ผู้ที่ว่ามาเยี่ยมเรากี้น้องบ่เออเออนั่นแหละแต่ว่าน้องแท้ๆบ่นะ
แม่น น้อง แม่น
เอออันนี้เราอยู่ไกลพี่น้องเนาะ บัดพ่อก็ พ่อเลี้ยงพี่น้องเนาะเราก็ได้
บ่เลี้ยง
แต่พ่อเลี้ยงแต่ว่า
คือเราเว้าแหน่เราน่ะตอนเดียวลูกเอาผัวฉันก็เข้าใจเราอยู่ได้บัดพอเราเป็นไปซี่นะ
เนาะบ่มีพี่บ่มีน้องเนาะ
เออ เอ้าเนาะ ก่อนเราจะตัดสินใจเอาก็มันแบบซี่เด้นี่อ่าจักอะไรอยากเอาลูกจักอะไรอยากกวดเจ้าของ
ขออนุญาตนะลูกให้ไปดึงสายสโลมสายน้ำเกลือแล้วก็พอพูดพี่น้องเนาะ
เออ เออ นั่นแหละความคิดเราตอนนั้นเออย่านยามเจ็บยามเป็นก็คือเราเว้าแล้วย่านยามเจ็บยามเป็นแล้วว่ามันสิมีผู้เบิ่งผู้แยงเหรอก็แม่นความลาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
อ่า อืม ไผ ไผสิไปคุกคีกับเฮาขนาดเนาะอ่าแต่ว่าเอ้าบ่เวียนเอาจับไปไหนเนาะ
แม่น
ว่าแล้วบัดนี้ ผู้ที่เช่นนู่นนี่นั่นก็สิได้บ่มีผิวพี่น้อง
เป็นได้เจ้าวานนี่มีรายชื่อบ่
คืออยู่แล้วมีแหละ แต่ว่าเว้ากับหมออยู่เนาะอย่าว่าฉันว่าซี่ได้ว่าค่อยจังได้ว่า
อืม
ก็สิเว้านำก็บ่แม่นว่าอันนี้ดอกพี่น้องเนาะ เพื่อไว้พี่น้องเนาะเฮาเฮาเฮาต้องไว้เฮาเฮาต้องเว้าเพื่อไว้ เห็นว่าบาดมันเป็นนี่เฮาบ่แม่น พี่เป็นน้องเนาะเพราะว่าหลักการมันหลีเพิ่นก็ให้พี่น้องเซ็นยินยอมเนาะอ่าเซ็นเซ็นมอบซี่นะจะว่าคือไปหาหมอหาหมอแต่ว่าอันนี้บัดพอตามันบ่บ่แม่นพี่น้องซี่นะอ่าก็พอตาก็เออเนาะเว้าเพื่อไว้นั่นแหละ
แม่น กันไว้
อ่าแต่ว่าอันนี้เราก็บ่ได้เป็นหยังหลายดอกพี่น้องเนาะน้อยเจ้าเอ้ยเขามีญาติทันทีนะ แม่นเนี่ยยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
บันเป็นมาพุ่น
ว้ายยากแหละ แต่ว่าเอ้าใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยมีตู้แก้วนี่ไปเบิ่งก่อนเพราะว่า เราสิเป็นจังใดนะเพราะเราก็เฒ่าแล้วได้มีตู้แก้วเราอยู่กับหลานน้อยเราได้เนาะเออเนาะ
โอ้ยเนาะ แม่นเจ๊หลานเราสิเอาอันเมียบ่
ว่าดอกเอ้ยใหญ่เอาเมียแล้วบ่
โย ยันว่าเนี่ยข่อยก็ได้
เออว่าได้ก็ได้
เอาไปเนี่ยเนาะของว่าจำเป็นจำเป็นหยังซะ
แต่ว่าแต่ว่าเรามีลูกชายได้ ลูกเราเออลูกเราผู้อันถือกันมา
มีบ่
บาทน้อยปิงปองนั่นเด้
เออ
ยามงัวเด้
จังว่าเด้อจ้ะ
เออแม่นแหละเรามีอะไร
บางเทื่อบางที่อาจจะเนาะ
เดี๋ยวไปถามมันก่อน
เบิ่งก่อนว่าความจำเป็นเราเป็นอิหยังเนาะ
แต่ว่าดินแล้วนี่ใกล้กับดินบาวบาวบอสบ่ หรือบาวโอลิบ่
จังว่า
ดินแล้ว
ดินแล้วนี่เว้าตัวใกล้เดี๋ยวมันก็อันบ่อนอันเฮือนอันนั่นแล้วอันเฮือนคนนั้นอันบ้านสามีนาแล้ว
เออ
เอื้อยฉันก็ลืมเลย
ลืมเลยที่บาวแสนเคยซื้อมากระจัดไป
แม่นชื่อผากระจะชื่อเขาไปหาตอนนั้น
แต่ก็ติดกับดินบาวบอสพร้อมแล้วก็ดินนั่นเมตู้อัน นั่นพร้อมเนาะเอาแล้วก็ชุมเดียวแหละ
อืม ชุมเดียวเฮือนเลยนะ
อืม
ไปเบิ่งว่าเป็นอะไร
อ่าถ้าพอในบ้านเราอยู่ใครแล้วพอจะถามเราพี่น้องเนาะ
เนาะ อึบอึบ
เป็นยังได้นะพอ มัน ว่าง่ายโอ้ยเนาะบ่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 อยากให้ขายได้พี่น้องแต่แต่คือบ่ต้ามีชิดเต็มร้อยนี่ บ่ต้าเว่า
จำโป้ปักเด้อเนาะ
เออเออบ่เบิดเอาได้พี่น้องเนาะบ่ขายถ้าบ่มักดีนะ อ่าอ่า
เจ้าเจ้า เจ้าบ่อยากอยู่ก็บ่อยู่
อ่า บ่อยู่ เออเฮ็ดได้ถ้าบ่แม่นเพิ่นสิซื้อมาให้ขายเนาะ
แม่น คือเป็นหยังเพิ่นจึงซื้อให้เพิ่นจึงซื้อให้ตอนนั้นน่ะย้อนว่าเจ้าบ่มีบ่อนอยู่
มันเห็นหลายรายเลย เออ
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็ซื้อให้บัดที่นี่เพิ่นซื้อให้แล้วเพิ่นจะขายโย
ขายอื่นใครได้ขายดินนี่ครับว่า
ขายดินเนาะ
เบิดมาแล้วนี่บ่บ่มีบ่อนส้นใด
หรือว่าเรามีบ่อนเราจำเป็นเราสิไปอยู่ใหม่บ่หรือแนวใด
จังได๋ เพราะว่า ทุกอย่างอื่นยังใครได้ยังมีที่มีทางตัวเองส้น
โย
คือเราเว้าตะกี้นะก็พระอาจารย์ที่อ่าชื่อให้กับเพิ่นก็ คิดเห็นนี่แหละเราก็ผู้เดียวบัดบั้นปลายชีวิตพอได้อัน ตุยใช้อันดินเจ้าของเราว่าเนาะ
แม่น
พระตาก็เลยเอาเนาะแชทบอกพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็เพิ่นมาเบิ่งมาเห็นเพิ่นก็บาปไปก็ นี่เราพี่น้องเลย มาแบบซี่มันก็โอ้ยบ่คักปานใด
ไปซะ
โอ้
มีแต่ว่าพังเบิ่งกันแหล้วเนาะ
อืมทางเบิ่ง
ถามเบิ่งบางเทื่อบางที่ไปแล้วเออเว้านู่นนี่นั่นเปลี่ยนใจก็มี
เออแต่เราแม่ตู้ คิดอยากขายชื่อที่นะคิดอยากชื่อนะ
อืม คิดอยู่ซื่อติ
เออคิดอยากแต่ว่าบ่บ่ได้ว่าสิขายก็มีพี่น้องเนาะ อ่า
อ่า
ขายเรื่องเขาเรื่องน้ำเราก็บ่มีได้พี่น้องเราก็บ่มีคือกัน ข้าวน้ำจะปลาก็อึดอยู่เลยครับบ่มีบ่นี่ แต่ว่าต้องไปเบิ่งตัวจริงก่อนคือว่าตาว่านะ บ่จิตไปทางใดเด้บ่จิตเนาะ
บ่จิตนี่คือว่าสิไปบ้านในสวนคือกันแต่ว่าเมื่อส่งเมียว่าซั่น
บ้านสวนกันว่า กลับลงมาแล้ว
เออนึกว่า
หรือว่าหากำลังสิขึ้นไปส่งเมียจักบ่
เอ้าได้ยินเพิ่นแชทหากันนั่นน่ะว่า อ่าสิขึ้นส่งเมียแล้วสิกลับลงมาแล้วสิไปบ้านบ่สวนว่าซั่น
ว่าแต่ว่าตอนฮอดวาซิโนแล้วสินะกำลังฮอดซิโนแล้วไปบ้าน
อืม บ่แม่นสิขึ้นไปกำลังฮอดเซโนบ่จักอืมพุ่นเจ้าถิ่นให้แล้วพู้น
จังหวะ บ่เลยบ่เลย
อืม
เซล ไปใช่พี่น้องเนาะจังใดก็พุ่นละ อ่าติดตามรับชมในคลิปต่อไปเรื่องราวของแม่ตู้แก้วเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยนี่ก็มาแจ้งมาบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเนาะว่าบ่ได้ไป ทางเพื่อน แม่ห้างลูกสองมื้อนี้หรือว่าเอื้อนนุ่นเราแหละโจะไว้ก่อนมาทางนี้เบิ่งก่อน ไว้บัด ไปขายก่อนหรือว่าอันนี้ก่อนเฮ็ดได้ใดเนาะ
เออพามาเบิ่งแล้ว
อ่ะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย